วันนี้กินข้าวกับอะไรครับ
กินข้าว
กินข้าวกับโจ๊กนะครับ วันนี้ กางเกงก็ไม่ใส่นะครับ อร่อยไหมลูก
มีแกงบ่อันตังมาสดเฮาเร็ว
อร่อยไหมครับ
ป้าของบ่ได้ไปซื้อปลาแดก
ตื่นเช้ามากอะต้มโจ๊กเด้อพี่น้อง โจ๊กซองของพนอนนะคะ
ถ้วย แบบอันนี้ก็ใส่
เรียบร้อยสำหรับชุดไปโรงเรียนวันนี้ วันนี้ใส่ชุดอะไรลูก
แม่อยากเอาตังค์นะตังค์มีเป็นที่10 บาทเอง
เอาไปทำอะไร
เอาตังค์ไปซื้อขนม
ทำไมซื้อขนมแต่เช้าจังเลย
หนูไม่มีขนมกินอ่ะ
อ้าว แล้วกินข้าวหรือยัง
หนูกินแล้วหนูจะอยากกินขนม
โอ้ ไปขอตาทองนะ ไม่ต้องมาขอแม่นะ โอเคไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
มันหนักของแม่
นั่นไงตังอ่ะ ก็ซื้อได้แล้ว ไหนมีกี่บาท เอามาให้แม่ดูสิ เนาะ
แม่
ใช่ไหมคะ อันนี้ คุณแม่ขยับเก้าอี้ออกมาก็ได้ค่ะ หลายคนนะคะ ก็เลยอยากจะหอมแก้มคุณแม่ ไม่เคยกล้าหอมเลยหอมวันนี้แหละ โชว์
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ส่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ มื้อนี้เปิดคลิปอยู่หน้าค่ะ ก่อนหน้านี้ก็ไปร่วมกิจกรรมวันแม่ของโรงเรียนพี่อิงมานะคะ ปีนี้แม่นุ้ยก็ได้รับรางวัลแม่ได้รับอะไรนะ เกียรติบัตรแม่ดีเด่นนะคะ ส่วนพี่อิงก็ได้รับเกียรติบัตรชนะเลิศรองอันดับ2วาดรูป บักจัดเปิดมันมาพี่น้องระวังหน่อยผากเอานะคะ ออกจากโรงเรียนพี่อิงแล้วก็มาหน้าค่ะพี่น้อง มานั่งเล่นนอนเล่นรอเวลานะคะ เพราะว่าแดดร้อนเปรียงเปรียงเลยค่ะ แล้วมื้อนี้ก็บ่ได้เข้าดงเข้าป่านะคะ ก็มานั่งเล่นรอเวลาไปก่อนแล้วพี่น้อง เพราะว่า
แม่ แม่ไปอยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็โอ้ยเว้าไปบ่เป็นแล้วพี่น้อง บักจัดมันมาเว้าแทรก ไปค่ะ ไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้มีกิจกรรมอีหยังกันแหน่นะคะ ได้เวลาอาหารแลงแล้วค่ะพี่น้อง ลบจากไร่จากนา ตำอีหยังนี่พ่อใหญ่ หืม สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
พูดดีๆ หนึ่ง สองสาม
สวัสดีครับ
วันนี้จะทำอะไรกินครับพ่อใหญ่
ทำปลา
ทำปลา ได้ปลาดุกมาอีกแล้วนะคะ จะนึ่งปลาใช่ไหมคะ ตอนนี้กำลังตำเครื่องหมักปลานะคะ
เก่งมากปลา
มี ใช่ มีอะไรกับอะไรเนี่ย มีขมิ้นกับตะไคร้ โอ้ยเอาหัวมาบังกล่องสิล่ะ ตำเลยลูกพี่ อันนี้ก็หาแต่เฮ็ดกับข้าวกินเองละมานี่ ขี้คร้านเฮ็ดให้แล้ว
นี่ เอาปลามาใส่สิ
ไม่ใช่เราต้องตำเครื่องให้ละเอียดแล้วไปคลุกกับปลา เข้าใจไหม ไม่ได้เอาปลาลงมาตำนะ
เขาบอกว่าให้เอาปลาลงมาตำ
ใครบอก
ช่องเค็มนี้นั่น
ช่องอะไรนะ
ช่องที่เขาเอาปลามาใส่ตรงนี้นี่
ช่องไหนช่องไหน
ไม่รู้สำนั้น
อันนี้มันช่องแม่นุ้ยไม่ได้เลียนแบบช่องใครเข้าใจยัง อันนี้มันช่องสาวนุ้ย ตำแบบนี้เนี่ย ตำให้มันแรงๆไปเอาใบมะกรูดมาใส่ ใบมะกรูดอยู่ไหนลูกพี่ อะไรนะ อ้าวใส่กระเทียมลงไป ตำเลยลูกพี่ เสียงดังแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้ กิจกรรมวันแม่มื้อนี้ก็ นึกว่าใส่เวลาค่อนข้างด้นนะคะแม่เลยบ่ได้ไปไส มาทำคลิปอาหารแทนนะคะ พี่อิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นจะได้กิจกรรมวันแม่มื้อนี้ ให้พี่อิงไม่ใช่นี่ใบมะกรูดอันนี้ผักจะเอาไว้นึ่งนี่คือใบมะกรูดลูก เอาใส่ลงไป
ขอตำบ้างได้ไหม
ให้พี่อิงตำดิลูก
ไม่
เอาใบนี้ โอเคหรือยัง อ้าวตำ
อุ้ยไม่ได้เสพเว้ย อันนั้นไม่มีอ่ะ
อหย่าง
เกี่ยวมังกร
แก้วมังกรห่อนั่นแด้กำลังเป็นหน่วยอยู่นั่นพาอีกจักข้าวนึงแล้วก็ได้กินแล้วไม่ต้องไปซื้อ
อยากกินแตงโมอยากกินทุเรียน
เออดี
อยากกินหน่อยนาเฮ้ยได้หน่อยนาเป็นลูกแล้วได้พี่น้อง
เออ เอาไปย่ามึงหน่อยนาซุกย่างในต้นนะ
ยามเร็ว
อ่ะพี่เปอร์พอแล้วปลาไปคลุกกับปลานะจ๊ะอ้วแห้ง เอาเครื่องลงพ่อใหญ่
ดูเขาเห็ดนำ
เอาสากออกนี่ หูดสากออกลูกแม่ถือกล้อง แล้วก็ตักเครื่องลง
ถือไว้
เอาไปแช่เลย ล้างเอาพี่เจเปอร์ตัก เสียงดังเลยเด้อค่ะพี่น้อง
ตั้งซอยกัน
ส่อง เอาซอยกันเห็ดกับข้าว แม่สิมักป้าไว้จักข้าวนึงแล้วก็ไปหาผักเด้อมานี่
เอามือออก
เก็บผักอยู่สวน เข้าให้เข้ากัน
เอาใส่
คลุกเลยลูกพี่
มันจะฉี่ ตานี้
มือมันเป็นหยัง
มันขาวอยู่ดีหนูล้างมือ
ล้างมือหรือยัง
หนูจะเอาสารกูค่ะกู
เอาเห็ดเอาแล้วแต่ลูกพี่เอา อย่ามาสำอ้างเถอะเวลาเห็ดกับข้าวนั่น ไปเอาสอนมาขลุกพี่น้อง เขาว่ามือเขาสิเปื้อน
โอ้ยเบิ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ
อย่าไปหยุงมันหยุงอิง
ไม่ใช่ลูกกระยานมือนุกเปื่อนคือกัน
เอาคลุก ยามใดมันสิแล้วมาเนี่ย
เดี๋ยวพี่อิงจะบอกว่าเดี๋ยวพี่อิงให้คุกให้พี่อิงคุกให้ดูก่อนไหมตัวหนึ่ง พี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูคุกดู
นึ่งปลาดุกใช่ไหม มีผักเยอะไหม
เอ้า
เอาพี่อิงคลุกเลย
เดี๋ยวพี่อิงช่วยนะคะ
เวียนหัวเวียนหนาพี่น้องเอ้ย ลูกเต่าเดาได้ คลุกให้เขาโต๊ะป้า เครื่องปอกเครื่องปรุงอ่ะ พี่อิงเป็นคนคลุกเด้อค่ะ จัดเปิดเด้ เห็ดอีหยังมานี่ สู้เห็ดหยังมานี่ คลุกเลย
นี่ ดูและนำจำไปใช้
คลุกเคล้าให้เข้ากันนี่คือสูตรมักปลาของแม่หนุ่ยเด้อค่ะ มีตะไคร้
ไม่ วิ่งอ่ะ
มันสิวิ่งได้มันตายเพราะแห้ง
ให้ซ้ำ
เขาฆ่าปลาให้ พี่อิงเอาเครื่องมันมาลงมาใส่ตัวปลาให้หมดที่ตามขอบถ้วยน่ะทำไว้
ไข่ปลาดำมันจะมีลูกอยู่ในท้องมัน
มันไม่มีลูกอยู่ในท้อง ปลามันเป็นอาหาร เข้าใจไหม
ปลามันไม่มีลูก
นี่แม่ไปตกมานะเนี่ย ตกในบ่อมาเลยนะเนี่ย
ปลามีลูกไม่ได้
ปลามันก็มีไข่ มันก็มีลูก
อะไร
ปลามันมีไข่แล้วมันก็มีลูก แล้วแม่ก็มาทำเนี่ย
ปลาอะไร
นี่คันนี้เขาเรียกปลาอะไรลูก
ปลาดุก ดุกฟู อันนี้ปล
ปลาโลมา
าโลมา
ปลาโลมาพอมึง อ้าว วันนี้เราจะกินนึ่งปลาโลมากันนะคะทุกคน เสร็จแล้วไปใส่ตู้กับข้าวไว้
สนุกมาก
ก็ทำน้ำจิ้มพี่น้อง สูตรแจ๊สุเพียนเลยค่ะ ก็เอาหอม ก็พริกแห้งเนี่ยค่ะ มาทอด มาใส่วิธีการว่าทอดคือน้ำมันบ่ต้องหลายค่ะ พอมันเริ่มมีกลิ่นหอมๆแหน่ก็เอาขึ้นไปตำนี่สิมีหอมแดงแล้วก็ มีใส่หอมแขกด้วยค่ะ แล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกแห้งนะคะ นี่ค่ะแซ่บๆเลยมื้อนี้ กินกับ นึ่งปลาดุกนะคะ ทุกคนจัดเปอร์จะมาโชว์ปั่นจักรยานให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง เริ่ม โอ้โห ซิ่งมาก อ้าย <laughs> มันชนแม่ ปั่นถอยหลังก็ได้ โอ้โห เก่งมากลูก เฮ้ย เดี๋ยวแมนเด้ เสร็จแล้วก็เอาพริกที่เฮาคั่วค่ะมาโขลก นี่เอาพริกโขลกก่อนนะคะแล้วจั่งใส่หอมแดง โขลกไปทีละอย่างนะคะ เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นเตาละค่ะ นี่คือผักที่เฮาสิเอามานึ่งนำกันนะคะ นี่คือดอกผัก ผักอีหุ่ม เด้อค่ะ กินได้นะคะ อร่อยเป็นยาระบายชั้นดีเลย แล้วมีบักเขือด้วยค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นเตาแล้วนะคะ พี่น้อง ขึ้นเตาเรียบร้อยนะคะ รอสักประมาณ 40-50 นาทีประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้อง ประมาณนั้นนะคะ แจ่วมันพี่น้อง แจ่วนึ่งปลาเฮานะคะ ที่หนุ่ยเฮ็ดวังนั้นค่ะ รสชาติสุดยอด สิบอกให้พี่น้องแซ่บ ไปเดี๋ยวสิได้เวลากินละค่ะ ตอนมาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งปลา แหน่มึงค่ะ ความสุขของลูกๆของหนุ่ยล่ะค่ะ ของทุกคนในครอบครัวล่ะค่ะบ่ว่าสิเป็นยายสุเพียรน้องอิงจัดเปิดแล้วก็พี่อั้นนะคะ มีคนถามหน่อยว่าพี่อั้นคือไผพี่อั้นคือหลานยายแบมเด้อค่ะ หลานยายแบมยายแบมคนที่เคยพาพวกนุ้ยเข้าไปเก็บเห็ดเด้อค่ะ
มื้อนี้ก็สิพามากิน ปลานึ่งค่ะ กับผักลวกนะคะพี่น้องมาเริ่มกินกันเลยจ้า
นี่กินหลังหมู่เด้อพี่น้อง
เนื้อปลาฉ่ำๆเลยพี่น้อง
บ่แม่นหลังหมู่ดอก ให้ทายให้แม่ แจ่วผักบ่มาเนี่ย
จอดรถไปแล้ว น้ำพริกก็คือแบบ
มาเดี๋ยวสิตั้งกล้องให้
เผ็ดๆมาเริ่มกินกันเลยจ้า ผักเด้อจ้าพี่น้อง ก็กินผักคะได้พี่น้อง โกยกับน้ำพริกของเฮาเลยได้อจ้ะน้ำพริกเฮา ปลาได้จ้ะพี่น้อง ปลา ตัวใหญ่ๆปลาดุก แซ่บๆด้วยจ้ะ แซ่บๆพี่น้อง ปลาดุกนาเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง ลุกออกมาตรงตวงเลยจ้ะพี่น้อง แผลแพ้พี่น้อง Very good. จิ้มน้ำจิ้มเข้าจ้ะ
ออกไปเลยพี่อิงถ่ายคลิปอยู่ พี่อิงถ่ายคลิปอยู่
เนื้อปลาหางปลาก็ไม่แต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่แม่
อะไร
แม่คะ
อย่าพักพี่น้อง
ทำอะไรอยู่
ถ่ายคลิปอยู่ออกไป
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้า มีน้ำน้ำเด้อพี่น้อง
พี่ชอนว่าอะไรว่าอะไรมีของทำ พี่เลิกพี่รถ
โป้โป้อย่ามาวุ่นวายกับพี่ไป
ทำพี่ดู
ไล่ไก่หน่อย ไล่ไก่ตัวนั้นไป
ไอ้ที่แม่ ไหนที่ไหน
โน่นโน่นมันอยู่ตรงที่ล้างจานน่ะไล่มัน
แซ่บจับเลย